ยาวสนุกเกลียวกราวนักหนาแต่เข้าพรรษาจนเวลาหมดสิ้นได้เวลาทอดกฐิน ได้เวลาทอดกฐินแล้วก็เริ่มได้ยิ้มอีกครั้ง วันเพ็ญเดือน12เสียงกลองยาวก็ยังพอมีสงกรานต์อีกทีทุกปีไม่ขาดเลยนะ แต่งงานบ้านไหนแม้กอดของไฟทุ่งคราจะครึกครื้นเกลียวกราว จะครึกครื้นเกลียวกราวก็เมื่อแสนรักเขาแห่มา ที่คอยหน้านอนก็ร่วมขบวนร่วมคู่กลองยาว แป้งหน้าขาวมารำกับสาวโสภากระโตสิงโต เขาก็โชว์ผ่านไป มาชนีแม่สามไป มาชนีแม่สามไปเหตุไฉนยังไม่มา ครบคู่บ้านเรา รำกลองยาวน่าดู จับจองของคู่ไม่รู้ไปอยู่ไหนนะ อย่าแอบเลยเธอจะให้เธอหรือนงยาว มาเถิดฟ้าไม่น่าคา มาเถิดฟ้าไม่น่าคามารำกลองยาวกันนี่ยา เอามาระเบิด มาละบา มาแกล้งของเขาของเราแล้วก็ไม่หา ใครมีมากู ใครมีมากู ใครมีลูกสาว ใครมีลูกสาว เอาวะเอาไว้ลูกเคยกองเชียร์มา หุย ไปในจังหวะโบราณแล้วกันนะครับผมนำเสนอบทเพลงรักบางจันหน่อย
จังหวะไปครับผมนะ โยกย้ายสะโพกไปครับผมนะ สวัสดีครับ
ช่วงนี้ใครอยากร่วมสนุกกับเราเรียนเชิญทุกท่านเลยแล้วกันนะครับผม
ครับ
ด้วยที่นาพระจันทร์สวยยิ่งอยู่บนเพชรแล้วสวยดุจนางฟ้าพี่กับจ้าแม่โบ นว่ายายทำงานทำนาสองคน
เอ้ายายทำนาทำนาสองคน
ตัวของพี่เป็นคนใจยากการที่กินแม่ตะมนหากก็น้องไม่ไปตะโกนพี่เป็นจนก็เพียงน้ำใจ
พี่เป็นจนก็เพียงน้ำใจ
ดอกเอ๋ย
โอ้ดอกเอ๋ยเจ้าดอกสว่าง
ร่วมใจ
รักใจแทบขาดดวงใจ
ไปจากน้อง
พี่ไปจากน้อง
แต่เขาไม่เจ้ายอดทองไม่ต้องรับรองรักเอานี้ก็พอ
เท่านี้ก็พอ
พี่มีร้อนหลอกบอกกับตรงไม่โกหกรอพี่จะโดนไม่มีเงินรอรอรักพี่เพียงหัวใจ
รอรักพี่เพียงหัวใจ
โอ้ดอก
โอ้ดอกเอ๋ยเจ้าดอกสว่าง
ร่วมใจ
รักใจแทบขาดดวงใจ
ไปจากน้อง
พี่ไปจากน้อง
แต่เขาไม่เจ้ายอดทองไม่ต้องรับรองรักเอานี้ก็พอ
เท่านี้ก็พอ
พี่มีร้อนหลอกบอกกับตรงนี้โกหกรอพี่ก็โดนไม่มีเงินรอรอรักพี่เพียงหัวใจ
รอรักพี่เพียงหัวใจ
รอรักพี่แต่เพียงหัวใจ
ไปกันต่อที่นี่ครับผมนะผมว่าเป็นจังหวะสามชาติเลยครับผมนะ พบกับน้องสาวที่มาในชีวิตครับผม เอ้า สวัสดีทุกทีมงานด้วยนะฮะ
เด็กๆก็ทำให้ฉันหุ่นเอง โอเค คนมีเสน่ห์ก็อย่างนี้ อยากเอาเรื่องของชาวบ้าน มาจริงๆพี่ชายยกขอให้คุณหญิงมามองเรื่องว่าเราให้ดี จริง ฉันชอบอย่าลืมมาแม่ เด็กคนโรงเรียนบ้านพอดีฉันมีของดีฉันไม่กล้าโชว์ฉันมีของดีฉันไม่กล้าโชว์
นี่ก็มีของดีนะ
ไหนอะ
นี่ไง
โอ้
ป๋าหลวง เอา
นั่งมอเตอร์ไซค์มุ่งสัง เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องทำไม พูดมาพันปากมันไป ใช่ไหม คนมีใจ ทำไมเลี้ยวแล้วยัง ไม่เกะกะทำให้ฉันเม พูดมา ทุกครั้งโอเค คนมีเสน่ห์ก็อย่างนี้แหละ อยากชมเรือนทองชาวา เราหาจริงๆพี่จ๋า ยุยุขอให้ผู้หญิงตามองแล้วอย่างว่า เราให้ดี หนุ่มละปากมาจริง ฉันชอบเดลสลาเสรี เหตุสักวันกำลังเมษาพอดีฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์ฉันมีของดีถึงได้กล้า โชว์ วันนี้เจนิดเอาของดีมาด้วย
เอาอะไรมา
ปลาสวาย
โอ้โห ปลาสวายเอาไปต้มยำใช่ไหม
ผัด
โอ้โหผัดปลาสวาย ส่งท้ายด้วยในช่วงนี้ครับผมนะ เราก็ต่อเนื่องครับผมนะในจังหวะสามชาติครับ เอ้า
คนบ้านตา ไม่มาบ้านเรา ผมมา หน้าหนาวไม่เคยได้ข่าว ที่ น้องไป บ้านของเราเคยบอกกับพี่ ว่าสิ้นปีนี้ คนดีจะกลับเดือนนี้ ก็สักกลับมา มันทำตา มาเตือนตา โยกจนเดือนถึงมา สงกรานต์เดือนเมษา หัวใจ ยังมัวคอยจนน้องถึงสภา ทิ้งทุ่งบางนา คอยหาวิลา รอมา มันไปลงมา อะไร ตา เข้าใจ น้องเอ๋ยลงไปทำบุญวัดนอกพันละสา น้องคง ลืมสิ้นเดิมให้เป็น ดินนา เราอยู่กลับมา สิหาเติมน้ำยา เดือนเก้าเข้าเดือนตุลายังมีการลอยมาแลปี วันเพ็ญน้ำไม่มีน้องพี่มาร่วมลอยกระทงพี่ยังคิดว่ารักมันอย่าละทำว่า น้ำลอง น้องพี่ไปลองเจ้าของจากคืนมา
ขอบคุณครับ สวัสดีสวัสดีทุกทีมงานเลยครับผมนะ
จบแล้ว
ขึ้นมาเขาจบแล้ว โอ้โหแล้ว แหมคุณแม่เพิ่งจะขึ้นมานะฮะกราบสวัสดีนะครับผมนะโอ้โห
ครับผมเดี๋ยวรอบหน้าขึ้นมาตั้งแต่เพลงแรกเลยนะคุณพี่จ๋า
นั่น ครับผม
สวัสดีคุณพี่ลาวันด้วยนะครับทีมงานทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
ครับขอประกาศสำหรับในช่วงนี้ครับผมสำหรับ
ว่าไงพี่
เจ้าของรถนะฮะวอแหวนฮอนคู่245รถเก๋งฮอนด้าครับนะฮะช่วยขยับรถของท่านด้วยวอแหวนฮอนคู่245รถเก๋งฮอนด้าครับกรุงเทพมหานครช่วยขยับรถของท่านด้วยครับผมนะฮะถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วนะครับ
โอ้โห
นะครับผม
ขอบพระคุณด้วยแล้วกันนะครับ
ครับผมกราบขอบคุณจากทีมงานของหมอณะด้วยครับผมนะฮะสำหรับของเครื่องดื่มแล้วก็
แล้วก็ทีมงานของคุณพ่อเปียทางด้าน คุณพ่อเปียด้วยนะครับ
นะครับผมนะฮะ
นำเครื่องดื่มมาให้เช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ครับผมกราบขอบคุณด้วยครับผมนะวันนี้สำหรับของพี่น้องมิตรรักนักรำนะฮะโอ้โหเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวครับ
นะฮะ ครับผม มากันหลายทีมงานเลยพี่วันนี้นะครับผม
มา กันมากมายเลยทั้งพี่น้องชาวหัวหินชาวชะอำนี่มากันเป็นทีมงานเลยแล้วก็ที่เห็นแน่ๆเลยครับผมนะฮะอันนี้ประวัติก็ต้องประกาศตลอด
ครับ ยังไงพี่ ยังไง
ทีมงานแม่บ้านของผู้ใหญ่โกไงตลอดหลวงไงเนี่ยทีมงานนี้แหละครับผมนะฮะตกลงว่าผู้ใหญ่โกติดน้องๆป่ะ
โอ้ นะครับ
เอาไม่ติดนะ
ครับนี่ที่ขาดไม่ได้ก็เห็นมีอยู่ทีมงานลักษิกานะครับต้องสวัสดีด้วย
<laughs> ครับผม แล้ว รัชการขนส่งใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องนะครับผมโอ้ยมากันหลายทีมงานเลย
เจนิดบางแก้ว
ถูกต้องจ้า
พี่แล้วก็พี่นึกด้วยพี่นึกครับผมนะฮะ
พี่นึกก็ งาน
นึกไม่ออกว่าใคร
แหม
เห็นแต่หน้านะครับผมอ่ะเดี๋ยวก็
นี้ทีมงานผู้ใหญ่โกใช่ไหม
ครับ
ครับพี่
วันที่2
ยังไง
กรกฎาคมนะ
มีงานใช่ไหม
วัดตะลุดหลวง
อ๋อ
นะครับผมก็ทีมงาน ของคณะกรรมการวัดแล้วก็ผู้ใหญ่โกนะร่วมกันจัดนะครับผมนะ
ครับผม
ครับ
ก็ไปสนองกันนะฮะวันที่2กรกฎาคมนะครับ
ครับ
นะครับผม
วันที่4ที่นู่นเลยท่าตะเคาะ
อ่า
วันที่5ที่
หนองปง
หนองปงนะครับผมวันที่6ที่หนองสลา
ครับผม
ครับวันที่7วันที่8วันที่9
อยู่ที่
บ้าน
แหม
นะแล้วก็วันที่10ที่วัดที่วัด
บ้าน
น้อยนะครับแล้วก็วันที่12ที่ บางพระปฐมนะครับงาน ของ เมียพี่น้อยนะครับโยมกับพี่น้อยก็ได้เป็นเมียพี่น้อยนะครับผมสองคณะก็ไปสนุกกันนะ
ครับผม
ครับ
ครับแล้วก็ยังมีหลายวันอยู่นะครับมีประมาณ10 งานได้10 งาน
สำหรับเดือนหน้านะพี่เนาะ
ครับผมนะฮะ ตอนนี้กำลังบี้เข้าหออยู่
กดดันเขาอยู่